ครับมื้อนี้ <coughs> พามา เล่นยามมื้อแลงพามาเบิ่งไอ้ดอกทุเรียนบานพี่น้องเคยเห็นบ่ บางที่พี่น้องก็บางคนก็บ่ทันเคยเห็นเนาะครับเนาะว่ามันเป็นจั่งใด ของไอ้ อ่าวข้างสวนนะครับนี่ครับงามบ่ครับงามคือกันนะครับ หอมคือจั่งไอ้ดอกบักงิ้ว นะครับบานพู้นสูง งามอีหลีครับเลยพามาเบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งว่าตอนบานเป็นแนวใดนะครับเนาะ สูงโอ้ยไม้ผมสั่นโพด งามเลยพี่น้อง เขามาเบิ่งฝากไลค์ฝากแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับเด้อ นี่พามาเบิ่งดอกทุเรียนบานโอ้งามอีหลีพี่น้อง ผมกำลังได้เห็นเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องงามอีหลีอ่ะ โอ้ขอท่าขอท่า นู่นพี่น้อง สูง โอ้เห็นบ่พี่น้องขาวจนพูนเลย แต่บ่ทันโลนนะครับเนาะเบิ่งนี่ เป็นช่อเป็นช่องามเลย หอมสำหรับพี่น้อง เห็นเนาะ งามหอม สุดปัด อ้าวมาแต่ไสอีกขุดมา มาเร็วๆหมาหน่อยเพิ่นมา เมื่อไหร่ก็หมาผมแหละครับตัวนี้ เห็นน้ำกันถือกันตัวผูมา ระวังระวังหมาพันธุ์อิหยังเพิ่นบ่นี่ ตาหัก มามาเร็ว หยอกหมาหน่อยก่อนสัน มา มาเร็วๆมา เนาะ อุ้ย มาเอาคิว มาเอาคิวพี่น้องมาเอาคิว ไม่ มาเล่นโอ้มาเล่น หวนหวน มาเล่นเห็นหยัง มึง มาดื้อ ถือบักขี้อ้น นะเบิ่ง ต่อพี่น้องเบิ่งงามบ่ งามไหมเนาะผมว่าเนาะ งาม ดอกบานถ่ายเบิ่งต้นไม้ ที่ว่าถ่ายแต่ต้นเดียวเนาะ ต้นทั้งลมบ่กล้าไปถ่าย <coughs> งามงามงาม พี่น้องงามบ่ ดอกบานก็งามแล้ว หอมคือดอกบักเหี่ยวเลย งามงามงาม มีน้ำหดเนาะพี่น้องเนาะเลยนี่ นี่เนาะ งามบ่ หอมพร้อมเลยพี่น้อง หล่น งาม ขอเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยเด้อ มาหน่อยเพิ่น ต้นน้อยๆพี่น้องเนาะ ยางงามเลยเนาะ โอ้ย อืมงามอีหลี ยามมื้อเช้านี่หอมกรุบหอมจนเมา หล่นดอกมันหล่น ต่ำๆเลยพี่น้อง บ่สูงเลยต้นนี้ <laughs> หมาหน่อย อืม ขี้เดียว เนี่ย มือมันตกเลย ไม่ขาดไม่ขาด อืม พี่น้อง งามงามงาม อืม เขาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์เด้อ อากาศก็ดีคือเก่าพี่น้องยามเว้น ยามเว้นหาโมงกว่าๆละนี่ยามโมงมันน่าหยอก ครับอากาศเย็นคือเก่าครับ ท้องฟ้าแจ่มใสคือเก่าครับมื้อนี้ ปลอดโปร่ง ครับ ฟ้าเขียวงามพี่น้อง เข้ามาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เด้อ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ